ต้องใช่ดิสีดำอ่ะเพราะว่าส่วนมากคนฆ่าเนี่ยจะโหวตเองนะ จากรางสังเห่าผมเนี่ย จริงด้วย <laughs> เรียบร้อยครับ ถ้าไม่ใช่นี่ผมโดนโหวตแน่นอน เรียบร้อยครับปิวไปแล้ว จริงด้วยเห็นไหมท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าคนฆ่าเนี่ยมันชอบจะโหวตเองเป็นไงล่ะครับโคตรรอเลย โอเค สวัสดีครับผมเติ้ลแฟนตาซีนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Among Us อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นคนเดียวกันเหมือนเดิมนะไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็คอมเมนต์มาได้นะแต่เล่นในคอมนะครับ โอเคนะครับจาก part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ เป็นฆาตกรแค่ครั้งเดียวเองนะครับไม่รู้ครั้งนี้จะได้เป็นต่อหรือเปล่า ผมก็อยากเป็นหลายๆคลิปนะโอเคก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่วยกันกดหน่อยก็ได้ครับ คนละ1ไลค์คนละ1 Subscribe ก็ได้ครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยโอเคไป เดี๋ยวผมจะเข้าเล่นกับเพื่อนแล้วกันผมจะไม่สร้างนะเพราะว่ามัน ช้า เน็ตผมก็ช้าไปแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอเค เราเข้ามาได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอเริ่มเกมกันเลย เดี๋ยวนี่เราเป็นพระเจ้ากันเหมือนเดิมนะใส่ วงแหวนข้างบน อ้าวเดี๋ยว ผมเข้ามาผมยังไม่ทันเล่นเลย ชนะแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม เกมมันเป็นอะไรวะ ผมเข้ามายังไม่ทันเล่นเลย เฮ้ย เดี๋ยวมันไวเกินไหม โอเคนะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาหาห้องใหม่กันดีกว่า คือเข้าไปทางยังไม่ทันเล่นเลยเอาเต็มอีกแล้ว คือเข้าไปเมื่อกี้คือ ชนะ2ตาติดเลยนะครับ <laughs> ก็งงอยู่มันเป็นเพราะอะไร โอเคเดี๋ยวเรารอห้องนี้เอ้ยลองห้องนี้ดู ว่าผมจะได้เป็นฆาตกรหรือไม่ เอาเป็นตัวสีอะไรดีผมอยากเป็นตัวสีเหลืองนี่ สีทองเลย พระเจ้า มักจะได้เป็นฆาตกร หรือเปล่าวะมันคู่กันตรงไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคกดสีเพื่อน ผมต้องได้เป็น ไม่ได้เป็นอีกแล้วโอ้โหแล้วเพื่อนทำไมไม่ปรับฆาตกรให้มันเยอะๆวะ โอเคเดี๋ยวผมตามใครไปดีวะใครน่าเชื่อถือวะสีชมพูน่าเชื่อถือปะวะ ตามสีชมพูไปแล้วกัน มึงจะไม่ฆ่ากูนะ เอ้ยตรงนี้มันมี quest อะไรด้วยเหรอ ผมว่าไอ้สี เอ้ย มันไม่ได้เป็นเว้ยสีชมพูอะ สีเขียวตายเหรอ ใครไปกับสีเขียววะเมื่อกี้ ใครอะ อ้าวผมว่าสีส้มว่ะ ผมว่าสีส้มแน่เลยท่านผู้ชมชัวร์ๆครับเพราะว่า หลักการที่ผมคิดมาเนี่ยคือสีส้มโหวตใช่ปะน่าจะฆ่าเสร็จแล้วก็โหวตเลย น่าจะใช่นะเดี๋ยวต้องรอดูว่าใครจะ เป็น ถ้าสีส้มไม่ได้เตะออกก็ ไม่รู้แล้วครับ <laughs> นี่ไง โดนเพื่อนโหวตไปดิเรียบร้อย จริงด้วยไม่ใช่ <laughs> เป็นไงล่ะโหวตดีนัก ผมจะตามสีชมพูไปนะเพราะว่าเมื่อกี้สีชมพูไม่ได้ฆ่าเรา มันมาที่เดิมอีกแล้ว <laughs> ผมจะไม่ทำ quest นะผมจะไม่ไปคนเดียวเฮ้ยสีดำชิบหายแล้ว สีดำ โหวตแบ็คโหวตแบ็คเรียบร้อยมันชื่ออะไรวะสีดำอ่ะ ทุกคนคงรู้แหละ <laughs> ไม่พิมพ์ละ เอ้า สีดำเป็นนะครับ เอ้าเฮ้ย กูรอกดตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอก โหวตได้ยังวะเนี่ยโหวตได้ยังวะ เร็ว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  เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งเพื่อนมันชื่ออะไรวะตัวไออะ กิมมี่ นี่มันชื่อกิมมี่ โอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน หรือว่ามันเพื่อนกันวะ ผมกดได้อีกปะวะ <laughs> ผมต้องพิมพ์ให้ไวกว่านี้นะ รอกดอย่างนี้เลย ชนะดิต้องอย่างนี้ เอาห้องนี้ดิบลู โอเค มาแล้วครบแล้ว10 คนไอ้ยัง เริ่มเลยฆาตกร1 คนเองครับโอ้โหแล้ว10 คนนี่ใครจะได้เป็นวะ ผมคงจะไม่ได้เป็นนะถ้าเป็นก็ดีมากเลย <laughs> เฮ้ยมึงจะเข้าเข้าออกทำไมเนี่ย คนเขารอเล่นกันอยู่ รู้ไหมพี่รอเล่นอยู่ไอ้น้อง ผมจะได้เป็นไหมเนี่ย ไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคไม่เป็นไรจริงๆโอเค ผมมีรางสังหรณ์ว่าสีไหนเป็นวะ สีน้ำเงินไปตามสีชมพูไปแล้วกัน หวังว่ามันจะไม่ฆ่าผมนะ เอ้ยมันไม่ฆ่าผมจริงด้วย มึงอย่ามาฆ่ากูลับหลังแทนล่ะ อยู่กับสีชมพู สีชมพูมักจะอ่อนโยน แค่สีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> แค่สีมันอ่อนโยนแต่ภายในอาจจะไม่อ่อนโยนก็ได้ โอเคเราทำ quest กันดีกว่า เราโหลดไฟล์ เร็วเร็วเฮ้ยสีชมพูทิ้งกูแล้วเอ้ยสีชมพูทิ้งผมไปแล้ว สีชมพูทิ้งผมไปแล้วเอ้ยไม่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  อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งกันไป เฮ้ยเฮ้ยสีน้ำตาลวะเนี่ย เฮ้ยทำไมดาวน์โหลดไฟล์เยอะจังวะเนี่ย อย่านะสีน้ำตาลอุ้ยอุ้ยตกใจหมด โอ้ย ใครวะเนี่ยใครเป็น ผมว่าสีดำว่ะ <laughs> ใส่ลายเพื่อนอะ เออ <laughs> เชื่อไหมมันต้องมีคนโหวตตามผมแน่เลย สีดำ <laughs> ต้องใช่ดิสีดำอ่ะเพราะว่าส่วนมากคนฆ่าเนี่ยจะโหวตเองนะ จากรางสังเห่าผมเนี่ย จริงด้วย <laughs> เรียบร้อยครับ ถ้าไม่ใช่นี่ผมโดนโหวตแน่นอน เรียบร้อยครับปิวไปแล้ว จริงด้วยเห็นไหมท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าคนฆ่าเนี่ยมันชอบจะโหวตเองเป็นไงล่ะครับ โคตรรอเลย โอเค โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Among Us นั่นเองนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน part หน้าครับ
I'm definitely not an imposter. If I was, then I wouldn't be one, 'cause I'm not one. Even if I was, I wouldn't say that I wasn't, 'cause I'm not. It's impossible, implausible. I'm an imposter, imposter. Obviously, I'm not an imposter. Honest to God.